สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องอบรังสี UV อัตโนมัติแบบตั้งเวลาควบคุมด้วย Arduino UNO นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino UNO ATmega 328P นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับ ซึ่งก็จะทำการ interface กับหน้าจอ LCD ขนาด 16x2 I2C ครับซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการแสดงผลการทำงานของตัวเครื่องครับโดยเราสามารถที่จะทำการเซตค่าเวลา ผ่านปุ่มสวิตช์ที่อยู่ด้านหน้าเครื่องตรงนี้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวหน้าจอก็จะทำการแสดงค่าเวลาแบบ Real Time Clock แล้วก็ค่าเวลาที่เราเซตไว้ครับ ซึ่งเวลาที่เราเซตไว้นั้นก็จะเป็นลักษณะของเวลาถอยหลังในการเปิดหลอด UVC ครับเพื่อทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อนะครับของสิ่งของที่อยู่ภายในตู้นั่นเองครับ ซึ่งตัวตู้ของเรานั้นนะครับก็จะทำด้วยพลาสติกอะคริลิกนะครับอย่างหนานะครับขนาดประมาณ 5มิลลิเมตรเพื่อเพิ่มความคงทนในการใช้งานครับ เราสามารถที่จะทำการใส่ของที่ต้องการครับทำการอบรังสี UV ได้ไม่ว่าจะเป็นของใช้ทั่วไปของใช้ส่วนตัวนะฮะเนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับไวรัสโควิด -19 นะครับก็จะทำการเกิดแพร่ระบาดไปมากขึ้นฉะนั้นนะผมส่วนหนึ่งนั้นนะฮะไวรัสก็จะติดอยู่กับสิ่งของต่างๆ ที่เราสั่งเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งอาจจะทำให้ก่อโรคได้ฉะนั้นครับก่อนการใช้นะครับสินค้าเหล่านั้นหรือของเหล่านั้นก็สามารถที่จะนำมาอบกับตัวเครื่องตรงส่วนนี้ได้ครับซึ่งสำหรับตัวหลอด UV ที่เราใช้นะก็จะถูกติดตั้งอยู่ภายในกล่องตรงนี้นะครับซึ่งเป็นหลอด UV ขนาด 10 วัตต์ครับครอบแก้วนะครับหรือว่าตัวหลอดแก้วนั้นใช้วัสดุประเภทควอตซ์ครับเพื่อสามารถที่จะทำการส่งผ่านรังสี UV ให้ดีที่สุดนั่นเองครับซึ่งรังสี UV ตรงส่วนนี้ก็จะมีความเข้มที่ค่อนข้างสูงครับสามารถที่จะทำการฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียรวมถึงไวรัสโดยเฉพาะไวรัสโควิด -19 ได้อีกด้วยนั่นเองครับซึ่งเราจะสังเกตง่ายๆครับถ้าเกิดว่าหลอด UV ขณะที่มันทำงานอยู่นะครับและหลอดนั้นดับไปแล้ว ถ้าเกิดเราเปิดกล่องในส่วนของตัวตู้อบตรงนี้เข้ามานะครับเปิดออกมาก็จะได้กลิ่นก๊าซโอโซน ซึ่งเป็นก๊าซที่มีกลิ่นนะครับค่อนข้างเยอะได้นั่นเองครับซึ่งก๊าซโอโซนตรงส่วนนี้ก็จะทำการหมุนเวียนอยู่ในอากาศอยู่ในตัวกล่องของเรานะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการฆ่าเชื้อได้อีกทางหนึ่งนั่นเองครับซึ่งตัวระบบควบคุมก็จะถูกแปะไว้ภายนอกครับเพื่อลดผลจากนะครับรังสี UV อาจจะทำให้ตัวกล่องนั้นนะสีซีดได้ ซึ่งพลาสติกที่เราใช้ที่เป็นตัวกล่องในการเก็บนะครับ ส่วนของตัวระบบควบคุมก็จะเป็นพลาสติก ABS อย่างดีครับ มีความคงทนในการใช้งานสูงนะครับ แตกยากเนื่องจากมีความเหนียวอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งภายในนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของตัว Arduino UNO นะครับทำการ interface หน้าจอ LCD ขนาด 16x2 สลับนะครับวงจร RTC หรือว่า Real Time Clock ในที่นี้เราใช้ timer จากตัว Arduino UNO ได้เลยนะครับ รวมถึงจะมีในส่วนของตัวรีเลย์ขนาด 2 Channel ครับที่จะทำหน้าที่ในการตัดต่อแรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์หรือว่าไฟบ้านครับผมเข้าสู่ตัวหลอด UV นั่นเองครับ ซึ่งตัวรางหรือว่าขาหลอด UV ตัวนี้ก็จะมีบัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ภายในนั่นเองครับทำให้สามารถที่จะประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใส่ของในการฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียได้อีกด้วยนั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับในที่นี้ครับเราก็จะทำการเผื่อสายไฟนะครับที่อยู่โผล่มาทางด้านข้างของตัวกล่องระบบควบคุมครับเราก็สามารถเสียบปลั๊กนะครับไฟบ้าน 220 โวลต์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์หรือหม้อแปลงใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะครับในที่ครับเราก็จะทำการเปิดสวิตช์นะครับซึ่งก็จะมีสวิตช์ on off รอสักครู่ครับผมตัวหน้าจอ LCD ของเรานะครับ ก็จะปรากฏเวลาขึ้นมาครับ ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในโหมดปกติ ตัวเครื่องก็ยังรันอยู่ครับ จนกว่าเราจะทำการตั้งค่าเวลานะครับ ในการนับถอยหลังให้เปิดหลอดรังสี UV นั่นเองก็จะเป็นลักษณะของเวลาแบบเคาน์ดาวน์นั่นเองครับสำหรับการตั้งค่าครับเราก็จะใช้สวิตช์ทั้งหมด 4 ตัวนะครับสำหรับตัวแรกก็คือตัวนี้ไว้สำหรับในการเซตครับ กด 1 ครั้งครับ จาก run ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น HR ก็คือนับชั่วโมง RTC นั่นเองครับเราก็สามารถตั้งตรงส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็นค่าเวลานะครับ ไว้สำหรับเป็นนาฬิกา real time clock นั่นเอง เช่นตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ 15 นาฬิกาครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น H min MR นะครับ ก็คือว่า minute RTC ครับแล้วก็สามารถปรับค่าเวลาได้ ตรงส่วนนี้ก็จะคล้ายกับนาฬิกาครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น HS ก็คือเซตค่าชั่วโมง ซึ่งหลอดตัว UV ตรงส่วนนี้นะครับ ก็สามารถทำงานได้นานเป็นชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้นานขนาดนั้น แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น MS ก็คือทำการเซตเป็นโหมดนาทีนั่นเองครับลองเพิ่มดูนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เวลาอย่างเช่นเราตั้งเลข 5 ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเปิดหลอด UV 5 นาที โดยการนับถอยหลังก็จะนับลงไปเรื่อยๆ จนกว่าเวลานั้นจะเหลือศูนย์หลอด UV นั้นก็จะดับลงไปเองครับ ในที่นี้ผมลองตั้งสักประมาณ2 นาทีแล้วกันนะครับ เสร็จร้อยปุ๊บครับ ผมก็ทำการกดนะครับสวิตช์การเซตอีกครั้งหนึ่งสักครู่หนึ่งครับ เราก็จะเห็นเวลานะครับนับถอยหลังลงเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูดีๆครับ มันจะมีรังสี UV นะครับเรืองๆออกมาตรงส่วนนี้ไม่เป็นอันตรายนะเนื่องจากว่าตัวพลาสติกอะคริลิกเนี่ยมันจะทำการกรองไว้แล้ว ถ้าสมมุติว่าเราลองเปิดฝาดูนะครับนะมันก็จะมีแสงสีฟ้าๆนะครับแลบออกมานั่นก็คือเป็นแสงที่เกิดจากตัวหลอด UV นั่นเองครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับก็จะมีรังสี UV ปล่อยออกมาจากตัวหลอด UV ของเรานั่นเองครับ ซึ่งตัวหลอด UV ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นหลอดที่ปล่อยรังสี UVC ออกมาครับ สามารถที่จะทำการทำลายเชื้อทั้งแบคทีเรีย ไวรัสต่างๆนะที่อยู่กับสิ่งของที่ติดอยู่กับพื้นผิวของสิ่งของได้ และถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตดีๆครับ ลองเปิดฝาออกมาครับ แล้วลองสูดกลิ่นเข้าไปนะครับ สูดกลิ่นเข้ามาเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นก๊าซโอโซน ซึ่งก๊าซโอโซนตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะหมุนเวียนอยู่ในตัวกล่องนะครับฆ่าเชื้อโรคของเราได้ และทำการฆ่าเชื้อโรคที่ติดอยู่กับพื้นผิวของวัสดุที่เรานำมานะครับ ใส่ลงไปในกล่องฆ่าเชื้อโรคด้วยหลอดรังสี UV ของเรานั่นเองครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับเราสังเกตเห็นระยะเวลาจากที่เราตั้งไว้ทั้งหมดนะฮะ2นาทีตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ประมาณ 50 วินาทีสุดท้ายแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าระยะเวลานั้นนะครับเป็นศูนย์แล้วนะครับ เราก็จะเห็นหลอด UV นั้นดับเองอัตโนมัตินะครับ ตรงส่วนนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าการตั้งเวลาเนี่ยมันตั้งได้สูงสุดถึงประมาณ 23 ชั่วโมงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำการฆ่าเชื้อโรคจริงๆ อาจไม่จำเป็นต้องให้นานขนาดนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งของทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 5 ถึง 25 นาทีนะครับ อันนี้ก็คือกำลังพอดีเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งของที่เล็กๆลงหน่อยก็เวลาก็จะน้อยลงกว่านั้น เพราะยังไงนะครับก็ตามภายในตัวกล่องฆ่าเชื้อโรคของเราก็จะมีก๊าซโอโซนที่เกิดขึ้นจากรังสี UV ไปกระทบกับอะตอมของออกซิเจนที่อยู่ในอากาศนะฮะก็จะทำให้ก๊าซตรงส่วนนี้นะครับเข้าไปฆ่าเชื้อโรคได้อีกทางหนึ่งช่วยในส่วนของตัวรังสี UV ในการฆ่าเชื้อโรคและไวรัสรวมถึงแบคทีเรียต่างๆที่ติดอยู่กับพื้นผิวของสิ่งของที่เรา นำมาใส่ในตัวกล่องฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UV ของเรานั่นเองครับ ตอนนี้ครับ ระยะเวลาของเราหมดลงแล้วเหลือประมาณ0วินาทีนะฮะทีนี้เราลองดูข้างในหลอดครับ เราจะเห็นไหมครับหลอด UV ของเราก็จะดับเองอัตโนมัติครับการใช้งานจริงๆเราก็สามารถที่จะนะครับทำการลอกกระดาษตรงส่วนนี้ออกได้นะครับพื้นผิวก็จะกลายเป็นสีขาวพื้นผิวสีขาวตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะทำการสะท้อนรังสี UV ที่อยู่ภายในกล่องนั้นได้เป็นอย่างดีนะมันก็จะสะท้อนไปมาและไปตกกระทบกับนะฮะพื้นผิวของนะครับสิ่งของที่เราใส่เข้าไปในตัวกล่องฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UV ตรงนี้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับไวรัสและแบคทีเรียสำหรับสิ่งของนะครับควบคุมด้วย Arduino UNO โดยใช้หลอดรังสี UVC นั่นเองครับส่วนนะครับค่าเวลา RTC ตรงส่วนนี้นะครับมันก็จะเดินตามเป็นปกตินะครับก็คือเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นนาฬิกาเป็นเวลาบอกเวลาเฉยๆถ้าสมมติว่าเราเกิดต้องการตั้งอีกนะครับแล้วก็กดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่ง นะครับถ้าเกิดต้องการตั้งช่วงนะครับ นาทีเลยนะครับก็กดทั้งหมดประมาณ4ครั้งนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ1นาที2นาที3นาที4นาทีนะครับ นะครับลองกดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่งครับ หลอด UV ก็จะเริ่มทำงานอีกครั้งครับและเวลาก็จะนับถอยหลังลงเรื่อยๆจนกว่าเวลานั้นจะหมดลงหลอด UV ของเราก็จะดับเองอัตโนมัติอีกเช่นเคยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับไม่ควรที่จะนะครับใช้สายตามองหลอด UV ได้โดยตรงนะฮะเนื่องจากว่าตัวรังสี UV อาจจะทำลายนะครับเยื่อบุนะครับกระจกตาของผู้ใช้งานได้ฉะนั้นนะขณะที่เครื่องทำงานไม่ควรที่จะทำการมองหลอด UV โดยตรงนะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากรังสี UVC นั่นเองครับ ผมขอจบการนำเสนอนะเครื่องอบด้วยรังสี UVC ฆ่าเชื้อโรคไวรัสและแบคทีเรียแบบตั้งเวลานับถอยหลังควบคุมด้วย Arduino UNO อัตโนมัติแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ